สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่หนึ่งสิ้นเดือนนะจ๊ะ หลายคนอาจจะ happy หลายคนก็อาจจะไม่ happy นะคะ <laughs> พอได้รับเงินมาก็ต้องจับจ่ายนะคะ มันเป็นก็เป็นอย่างนี้ละจ้า เงินมีก็ต้องใช้นะจ๊ะ จะเก็บไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะบูดจะเน่า มันจะขึ้นราจ้า ต้องรีบรีบใช้อะเงินน่ะมีอะ <laughs> กินข้าวด้วยจ้า กินข้าว กินข้าวก็ผัดกะเพราเจจ้ะ แซ่บพี่น้องอร่อย อร่อยจ้า หิวข้าวมาก วันนี้หวยออกนะคะ วันนี้นะคะ อืมวันนี้หวยออกเหรอ ใช่เหรอ หวยออกไปแล้ว ถูกกันไหมล่ะ มีคนบอกว่าเวลากินข้าวอย่าเว้าหลาย <laughs> เขาบอกว่าเวลากินข้าวอย่าเว้าหลาย รับมาก็จ่ายไปจ้าเงินนะนะ มันเข้ากระเป๋าได้ไม่นานจ้ามันก็ต้องจ่าย ก็ต้องจ่ายทุกวันอยู่แล้วต้องซื้อกินทุกวันพี่น้องเอ้ย ใช่ไหมล่ะ อย่างอยู่แบบเนี้ย อะไรก็ต้องซื้อกินอ่ะใช่ไหมล่ะอะไรก็ต้องซื้อมันไม่เหมือนอยู่บ้านบ้านนอก บ้านนอกก็ยังว่าปลูกนั่นนี่กินเอาไว้กินปลูกผักปลูกอะไรไว้กินใช่ไหมล่ะ ผักหญ้าอะไรพวกนี้จะได้ไม่ต้องซื้อไงใช่ไหมล่ะไปอยู่บ้านนอกเราอะสบาย มันประหยัดได้เยอะนะอยู่บ้านนอกอะนะ เนี่ยอย่างอยู่อย่างเงี้ยไม่มีที่ไม่มีทางเงี้ย อะไรก็ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกยังว่าไปหาหน่อไม้ไปหาเห็ด ไปหาอ่ามดแดงไปหาไอ้นู่นนั่นไอ้แมงกุจีไปหา แมงอะไรอ่ะ ไปหาพวกแมงมากินหาพวกแมงมาทอด เอามาจับกบจับเขียดจับปลามาป่นมาอะไร ยังพอที่ว่าจะประหยัดได้นะ อายุแบบค่อยเนี่ยมันประหยัดไม่ได้เด้อเนี่ยขนาดว่ากินประหยัดแล้วนะ รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่ดี ถ้าไปซื้อกินก็รวยอยู่หรอก ใช่ไหมล่ะ ไม่ซื้อกินก็รวย ไม่กินไม่ใช้ก็รวยจ้ะ <laughs> ทำได้ไหมล่ะ ทำได้ไหมล่ะไม่กินไม่ใช้อ่ะ อยู่ได้ไหมล่ะ อย่างบางคนอยู่บ้านนอกนะก็ว่ากินอยู่ก็ประหยัดนะแต่ว่าเอาไปเล่นหวยไปซื้อหวยซะหมด ไปซื้อหวยพันสองพันเงี้ยอยู่คนเดียวอ่ะซื้อกินวันละร้อยเอาเดือนหนึ่งก็สามพันใช่ไหมล่ะ บางคนหาเงินไม่ได้หรอกได้แต่ให้คนอื่นก็ส่งเสียให้แต่ว่า ไม่ประหยัดจ้ะใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย เอาไปเล่นหวยหมด อย่างค่อยนะ ส่งเงินไปที่บ้านนะนะ ส่งเงินไปให้แม่แม่เอาไปซื้อหวยหมดแม่เอาไปซื้อหวย เอาไปซื้อลอตเตอรี่เป็นสิบสิบใบ แม่ค่อยแม่ค่อยชอบเล่นหวย อยู่คนเดียวใช้เงินเยอะ ส่งไปอาทิตย์หนึ่งหมดแล้ว อยู่คนเดียวอะนะ ใช้เงิน หมดแล้วก็แล้วไปยังไม่รู้ด้วยหรอก ให้ลูกคนอื่นส่งเสียมั่งเพราะเราก็ส่งเสียเยอะแหละ เงินน่ะมันได้เคยอ่ะเงินน่ะได้เคยอ่ะได้บ่อยแล้วได้เคย ใช่ไหมล่ะทีนี้ก็ใช้ฟุ่มเฟือยทีเนี้ย กินแล้วไม่ค่อยซื้อกินหรอกเอาไปเอาไป ใช้อย่างอื่น ซื้อหวยพันสองพัน อืมตอนนี้มีคนชาวกัมพูชาดูกบน้อยแล้วจ้ะ เออ จุงกะแม่บองโปนกรุบกรุบคเนีย อ่าโมโมโฮบายโมโฮบาย ก็จะพูดได้แค่นี้นะคะโมโฮบายโมโฮบายจะงั้นจะงั้น โฮบายผัดกะเพรา ผัดกะเพราเจ <laughs> มีคนกัมพูชาดูอยู่จ้ะ คนอีสานคนคนลาวก็ได้มีคนลาวดูมีคนเอ่อ เกาหลีใต้ มี มาเลเซียอินโดนีเซีย อินเดีย อ่า อเมริกา อ่าสวีเดน เดนมาร์กก็มีคนดูอยู่นะ อ่ะ เพชร สามีบอกว่า เธอทำกับข้าวอร่อย ไม่มีคนดู <laughs> กับข้าวระดับภัตตาคารนะคะ อาหารรสชาตินะคะ ไม่ธรรมดานะคะ บางวันก็ทำหลายคลิปจ้ะพี่น้อง ทำหลายคลิปเพราะว่าทำอาหารหลายอย่างวันหนึ่งอะนะ วันหนึ่งทำหลายอย่างจะสามสี่อย่างนะวันหนึ่งอะกับข้าวอะนะ มันมาถ่ายกินเนี่ย อืม มื้อนี้บ่งามดอกเด้อ วันนี้หน้าตาธรรมดานะคะวันนี้วันนี้วันนี้ธรรมดามากเลยจ้า วันนี้ไม่ได้แต่งตัวเด้อ ต้องขออภัยด้วยนะวันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ วันนี้ขี้เกียจจ้ะ <laughs> วันนี้งานเยอะวันนี้งานยุ่ง เอาไว้วันหลังจะจะเสริมสวยออกมาโชว์นะคะ หาเสื้อผ้าใส่ก่อนจ้า ไม่มีเสื้อผ้าใส่เนี่ยโอ้ยอยากจะงามอยากจะสวยอยากจะเซ็กซี่หรอกนะ วันนี้ขี้เกียจเสริมสวยจ้าให้ดูอย่างนี้แหละ เอาไว้วันหลังก่อน ไปแล้วจ้าแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า